เนี้ย หนูก็แค่อยากรอคำตอบจากทางโรงพยาบาลอยู่ว่าที่กลับไปสืบไปไปไปตรวจสอบเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หนูก็อยากได้คำตอบเหมือนกัน หนูอยากจะพูดคุยอีกครั้งเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องเรื่องลูกหนูที่หนูจะไปเรียกร้องอะไรไหมหนูไม่เรียกร้องค่ะ
อยู่ใน
คือหนูสงสารลูก หนูสงสารลูกหนูที่ต้อง ต้องทนทรมานแบบ สี่ห้าชั่วโมง เขาไม่ได้หยุดเกร็งเลย เขาไม่ได้หยุดเกร็งเลยแม้แต่นาทีเดียว แต่หมอบอกว่าไม่เป็นไร พยาบาลบอกว่าไม่เป็นไร แล้วหมอก็ไม่มา คือถ้าหมอคิดว่า ถ้าหมอคิดว่าเป็นอาการแบบเด็กทั่วไป ได้ยาเดี๋ยวดีขึ้น หนูไม่แปลกใจค่ะ แต่ทำไมหมอไม่เอะใจบ้างว่า ทำไมน้องได้ยาแล้วน้องอาการถึงแย่ลง ทำไมน้องไม่ดีขึ้นสักที ทำไมหมอสละเวลาสัก สักสามนาทีมาดูน้องก่อนไม่ได้ น้องอายุแค่หนึ่งขวบหนึ่งเดือน ความอดทน มันไม่เหมือนเรา